ตรงนี้เป็นรอยพระพุทธบาทที่มีการพบมาแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าปีถ้านับจากปีที่พบเนี่ย พบตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คนที่พบครั้งแรกเป็นนายพรานชื่อในติ่งในนำในปริม แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเล่าเหตุการณ์นี้ให้หลวงพ่อเพชรอดีตเจ้าวัดวัดพลับอำเภอเมืองฟัง หลวงพ่อพอทราบอย่างนั้นก็ ส่งลูกศิษย์มาดูก่อนนะ ลูกศิษย์ก็เอาหลักฐานที่พบที่รอยบาทก็คือแหวนนาคเอาไปให้หลวงพ่อเพชรดูอีกครั้งหนึ่งว่ารอยเท้าจริงแต่ไม่รู้เป็นรอยอะไร จากนั้นหลวงพ่อเพชรท่านเป็นพระ ค่อนข้างที่จะเป็นพระที่มี ลูกศิษย์ลูกหาเยอะท่านก็รวบรวมลูกศิษย์ที่มีความรู้เรื่องรอยพระบาทเนี่ย เดินทางขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อทั้งหมดมาพิจารณาก็ยืนยันว่าเป็นพระบาทเบื้องขวาของพุทธเจ้า ซึ่งพระบาทเบื้องขวาเนี่ย ส้นพระบาทนะพูดตามภาษาเราคือตรงนี้เป็นส่วนส้นพระบาทแล้วก็ตรงนั้นเป็นส่วน ส่วนนิ้ว นะครับเป็นพระบาทเบื้องขวาของพุทธเจ้า ตรงนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาคิชฌกูฏเป็นหัวใจของเขาคิชฌกูฏ ทุกคนที่มาเนี่ยบางทีไม่เข้าใจนึกว่าเป็นหินก้อนนี้เรียกว่าพระบาท อันนี้จริงๆแล้วคือลูกบาทลูกบาทคือบาทที่พระอุ้มอ่ะอันนี้เป็นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ส่วนตรงนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอันนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ก็คือมหัศจรรย์นี่มีอยู่สองสองส่วนด้วยกันก็คือในสมัยก่อนเขาบอกว่าหินก้อนนี้ลอยได้ เพราะเขามองไปอย่างเงี้ยมันทะลุไปทะลุมาจนกระทั่งเขามีคนขออนุญาต ในการเอาสายสิญจน์มาขึงและดึงสามารถดึงออกมาได้ในอันนี้คือเรื่องประวัติที่เขาเล่ามา แต่ถ้าเป็นยุคหลวงปู่เขียนความมหัศจรรย์ก็คือตอนที่หลวงพ่อเขียนมาบรรยายธรรมพิเศษตอนภาคกลางคืน หลวงพ่อเขียนจะมานำนั่งตรงนี้แหละแล้วก็พอนำ นั่งฟังธรรมเสร็จแล้วท่านก็จะไปยืนอยู่ฝั่งนู้น และท่านก็จะปิดไฟหมดเลย ใช้ฉายไฟฉายเนี่ยยิงมาที่ลูกบาศก์เนี่ย ก็ไม่ได้เห็นสว่างนะเห็นแค่แค่รู้ว่าจุดไหนจุดไหนแล้วท่านอธิบายว่าตรงไหนมีมีอะไรบ้าง คนจะฮือฮากันมากเลยเวลาที่หลวงพ่อบรรยายพิเศษในในยุคหลวงพ่อเนี่ย คนจะมานั่งแบบไม่ต้องไม่ต้องประกาศอะพอรู้ว่าหลวงพ่อจะเข้านี่คือตรงนี้แน่นหมดเลย นั่งกันจนแน่นหมด เพราะฉะนั้นความมหัศจรรย์มันจะมีอยู่สองส่วนนะครับและในลานพระบาทเนี่ยตรงนี้เป็นพระบาทจำลองอันนี้เป็นการสร้างขึ้นของแม่ชีปลังแม่ชีปลังนี่อยู่ปลายยุคของหลวงปู่นัง คาดว่าแม่ชีปลังก็คงจะไม่รู้จะตอบคำถามผู้แสวงบุญยังไงว่ารอยพระบาทมีลักษณะอย่างไรเพราะเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีขอบพวกนี้ก็จะไม่รู้ว่า คนบางทีก็เดินเลยไปเลยมากันอยู่เลย ท่านก็คงให้ ช่างอะมาปั้นเป็น รอยพระบาทจำลองไว้เราก็เลยเห็นว่ามันมีประโยชน์ทั้งสองรอยก็เลยเก็บรักษารอยนี้ไว้ด้วยอันนี้เป็นพระบาทจำลองที่แม่ชีปลัง สร้างไว้เมื่อปลายยุคหลวงปู่นัง ส่วนตรงโอ่งน้ำมนต์ตรงหินแหลมๆตรงนั้นจริงๆแล้วถ้าเรามองเข้าไปจะเห็นเป็นดวงธรรมจักร ตรงนั้นเป็นรอยฝ่าพระหัตถ์ เขามีเรื่องอธิบายไว้ว่า พญามารเนี่ย หวังทำร้ายพุทธเจ้าโดยการถีบหินซึ่งฝั่งนู้นจะมีรอยเท้าพญามารเดี๋ยวเราจะไปดูหินหินก้อนเดียวกันเนี่ยตรงทางลงเนี่ยแต่ส่วนมากเขาจะไม่มีใครอธิบายกัน ฝั่งนู้นจะเป็นรอยรอยเท้าพญามารถีบหินก้อนนี้พระพุทธเจ้าเลยเอาพระหัตถ์รับไว้ก็มีรอยปรากฏ และเศษหินบางส่วนมาถูกพระพุทธเจ้าเนี่ยถูกพระบาทก็มีหยาดพระโลหิต อยู่ในกรอบเล็กๆอ่ะสามสี่จุดเนี่ย ซึ่งสมัยก่อนจริงๆเนี่ยเราขึ้นมาใหม่ๆเราจะเห็นน้ำเป็นสีแดงๆไหลออกมาก็จะเรียกหยาดพระโลหิตพุทธเจ้า วิธีการขอพรก็คือถ้าใครป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บอยากจะหายก็ให้เอาทองมาปิดเหมือนกับเรามาอธิษฐานรักษาพุทธเจ้า นะครับตรงเนี้ยนี่ที่รอยฝ่าพระหัตถ์ส่วนใครอยากทำมาหากินคล่องๆให้ไปเอามือไปอธิษฐานตรงนู้นนะตรงน่าจะมีรอยที่เป็น หินมีมีแผ่นทองปิดอยู่